สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้ตอนนี้ตอนที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นเราไปดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ The Sun Justice The Tower พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ในก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานมานี้เอง คุณเพิ่งได้รับข่าวดี คุณเพิ่งได้รับฟังเรื่องราวบางอย่าง หรือได้รับรู้เหตุการณ์บางอย่างของใครบางคนแบบกระทันหัน คนที่คุณรู้สึกว่าเขาสร้างเวรกรรมไว้กับคุณ คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ แต่ในตอนนี้คุณเพิ่งได้รับรู้ว่าเขาคนนั้นเพิ่งได้เจอเวรกรรม หรือได้ชดใช้เวรกรรม หรือเจอเหตุการณ์เดียวเรื่องเดียวกันกับที่คุณเคยเจอ มีคนเอาเรื่องนี้มาบอกให้กับคุณรู้ คุณรู้สึกว่าโลกใบนี้มันช่างมีความยุติธรรม สุดท้ายคนที่เคยทำร้าย คนที่เคยทำเลวกับคุณ คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ ก็ได้ชดใช้เวรกรรม ได้เจอในสิ่งเดียวที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้ ในตอนนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกปลดปล่อย ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข คุณไม่ได้จมอยู่กับอดีตที่คุณฝังใจอีกต่อไป เพราะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้รับการชดใช้ไปหมดแล้ว เขาก็ได้รับเวรกรรมที่เคยทำกับคุณแล้ว เขาได้เจอเรื่องราวเดียวกับที่เขาเคยมอบความเจ็บช้ำน้ำใจไว้ให้กับคุณแล้ว คุณเลยรู้สึกปล่อยวางและมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้น สำหรับใครที่ยังไม่ได้เจอสถานการณ์นี้นะคะ ในเร็วๆนี้ภายในเดือนตุลาคมนี้ คุณจะได้ทราบข่าวดีบางอย่าง ข่าวดีสำหรับคุณแต่อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่คุณกำลังคิดถึง คุณจะได้รับรู้ว่าเขาได้เจอเวรกรรม ได้ชดใช้เวรกรรม สิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณเอาไว้ เขากำลังจะได้พบได้เจอ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะว่า พลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เป็นพลังงานความคิดและความรู้สึกแบบไหน ขอพลังงานความคิดและความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณด้วยนะคะ The Wheel of Fortune พลังงานของคุณเมื่อกี้มันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้รับความยุติธรรม ได้รับฟังเรื่องราวที่มันค่อนข้างฮีลใจคุณ ทำให้คุณมีความสุข ไพ่ใบแรกของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ มันเป็นไพ่ของ The Wheel of Fortune ซึ่งคือกงล้อแห่งโชคชะตา เพราะฉะนั้นขอบอกได้เลยว่าเขาอยากบอกกับคุณนะคะว่า ตอนนี้เขาได้เจอเวรกรรม ได้เจอสิ่งร้ายๆ ได้เจอทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำไว้กับคุณแล้ว และสิ่งที่เขาได้เจอมันทำให้เขารู้ ทำให้เขาสำนึกว่าในวันนั้นในอดีตเขาเคยทำอะไรไว้กับคุณบ้าง เขาเคยทำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจมากแค่ไหน ในตอนนี้เขารับรู้ถึงความเจ็บปวดเหล่านั้นแล้ว เขาไม่เคยคิดเลยนะคะว่าเวรกรรมมีจริง คนคนนี้ไม่เคยเชื่อเรื่องบาปบุญ ไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรม เพราะเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเขา เขาไม่เคยทำอะไรผิด จนในวันนี้ตอนนี้เขาได้เจอได้รับรู้แล้วว่าคนเรามันหนีเวรกรรมไม่พ้น เขาทำอะไรไว้เขาจะต้องได้รับสิ่งนั้น เขาไม่มีทางหนีสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไว้ได้ และตอนนี้เขากำลังประสบพบเจอกับมันอยู่ หรือบางคนอาจจะผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปแล้ว ได้เจอกับความเจ็บปวดเสียใจอย่างสุดซึ้งไปแล้ว ราชาถือถ้วย การที่เขาเป็นแบบนั้นนะคะ เขารู้ดีว่าเขาไม่มีความหนักแน่นในด้านความรักมากพอ ถ้าหากในอดีตเขามีความหนักแน่นในความรัก มีความหนักแน่นในตัวคุณ และไม่หวั่นไหวไปกับคนอื่น ไม่หวั่นไหวไปกับมือที่สาม คนที่สาม หรือสิ่งยั่วเย้าจิตใจของเขา เขาก็คงไม่ต้องเจอเวรกรรม ไม่ต้องเจอกับความเจ็บปวดเสียใจอย่างแสนสาหัสเหมือนที่เขาเจอในตอนนี้ สิ่งที่เขาเจอมันทำให้เขาตระหนักรู้นะคะ มันทำให้เขาคิดได้ว่าเขาควรจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาควรจะต้องกลายมาเป็นคนที่ชัดเจนกับความรัก มั่นคงกับความรัก ไม่โลเล ไม่วอกแวก และไม่เปิดโอกาสให้ใครต่อใครเข้ามาในชีวิตมากมายเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ถ้าเขาตั้งใจที่จะคบหากับใคร เขาควรต้องให้ความชัดเจนและให้ความจริงจัง ให้ความเคารพในความสัมพันธ์กับคนคนนั้น และหลังจากนี้ไปบทเรียนในครั้งนี้มันจะทำให้เขาเป็นคนใหม่ คนที่ดีขึ้น เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงในความรัก มั่นคงต่อคนที่เขาตัดสินใจจะใช้ชีวิตด้วย มั่นใจและมั่นคงต่อคนที่เขาตัดสินใจคบหาด้วย เขาคิดถึงคุณนะคะ หลายครั้งที่เขาพยายามส่อง พยายามมองคุณอยู่ เขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างโกรธเกลียดเขา บางคนอาจจะมีการส่งข้อความมาหรือโทรมา แต่สิ่งที่เขาได้รับจากคุณไปคือการพูดจาที่ทำร้ายน้ำใจเขา บางครั้งมันอาจจะเป็นคำพูดของตัวเขาเองด้วยซ้ำที่เขาเคยใช้กับคุณ คุณแค่ใช้คำพูดเหล่านั้นคืนกับเขาไป แต่เขากลับรู้สึกเสียใจมาก รู้สึกว่าคำเหล่านั้นมันรุนแรงมาก จนทำให้เขารู้สึกว่าคุณในตอนนี้เป็นคนที่มีกำแพงให้กับเขา คุณเป็นคนที่ปิดใจให้กับเขาไปแล้ว และพร้อมที่จะจัดการกับเขา พร้อมที่จะเคลียร์ปัญหากับเขา ในอดีตอาจจะเป็นตัวคุณเองที่กลับไปในความรักครั้งนี้ตลอดเวลา หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ยอมปล่อยผ่านปัญหา และไม่ยอมทำอะไรเขา ปล่อยให้เขาทำร้ายคุณอยู่ฝ่ายเดียว แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ มันกลับกัน คุณเป็นคนที่กล้าขึ้นมาชัดเจนกับตัวเอง กล้าขึ้นมาจริงจังกับความรู้สึกของตัวเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่มันค้างคาใจคุณ ในวันที่เขาทักกลับมา ในวันที่เขาเดินกลับมาหาคุณ คุณถึงกล้าพูดทุกอย่างที่คุณรู้สึก คุณถึงกล้าทำทุกอย่างที่คุณอยากทำกับเขา คุณไม่คิดว่ามันจะต้องรักษาน้ำใจอีกต่อไปแล้วสำหรับคนคนนี้ เพราะเขาไม่เคยรักษาน้ำใจคุณ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันมาจากความรู้สึกเบื้องลึกในจิตใจคุณที่คุณสะสมความเจ็บปวดมาเป็นเวลานาน ซึ่งมันทำให้เขาค่อนข้างกังวลมากเลยนะคะ กังวลว่าคุณจะไม่มีวันกลับไปรักเขา กังวลว่าคุณจะตัดขาดเขาออกไปจากชีวิตจริงๆ เด็กถือเหรียญ ในตอนนี้เขาอยากกลับมามอบความชัดเจนและความมั่นคงให้กับคุณนะคะ ในอดีตคุณอาจจะไม่เคยได้รับสถานะใดๆจากเขาคนนี้เลย เขาอาจจะไม่เคยให้สถานะกับคุณ เขาอาจจะมองคุณเป็นแค่ของตาย หรือมองคุณเป็นแค่ทางผ่าน แต่ในตอนนี้วันที่เขาได้รับเวรกรรม วันที่เขาได้เจอโชคชะตาเล่นตลกกับตัวเขาเอง มันทำให้เขารู้ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงกับตัวเอง มั่นคงและชัดเจนกับคนรัก และคนที่เขาคิดถึงคนแรกก็คือคุณ เพราะในวันนี้เรามาถามถึงพลังงานที่เขาคิดถึงคุณ พลังงานที่เขามีต่อคุณ และในตอนนี้เขาอยากกลับมาหยิบยื่นความชัดเจน ความมั่นคงให้กับคุณ อยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง ความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปช้าๆแต่มั่นคง และเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะคะว่าเขาพร้อมที่จะเป็นคนใหม่แล้ว เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ พร้อมที่จะบอกปากประกาศต่อคนทั่วโลกหรือคนทั่วไปในสังคมเขาสังคมของคุณ ว่าคุณกับเขาเป็นคนรักกัน คุณกับเขาคบหากันแบบไหน เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างอายุน้อยกว่าคุณนะคะ มีความแตกต่างจากคุณมากในอดีต เพราะฉะนั้นความแตกต่างนี้เองมันเลยทำให้เขาหลงลำพองตัว ไม่เชื่ออะไรเลยนอกจากตัวเอง แต่ในตอนนี้เขากลับมาในร่างเดิมแต่เวอร์ชั่นใหม่ เป็นคนที่มีความหนักแน่นทางจิตใจมากขึ้น เป็นคนที่รู้แล้วว่าเขาต้องการความรักแบบไหน ซึ่งความรักที่เขาต้องการ เขาจะต้องเป็นคนมอบกลับคืนไปก่อน เพราะความรักที่เขาต้องการมันอยู่ที่คุณ แต่คุณอาจจะเก็บความรักนั้นคืนไปแล้ว เพราะสิ่งที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้ของเขา เขาจะหยิบยื่นความรักที่ดีให้กับคุณ จะไม่ทำร้ายจิตใจคุณ จะไม่โกหกหลอกลวงคุณ และสิ่งแรกที่เขาจะให้กับคุณก็คือ ความมั่นคงในความสัมพันธ์ ความชัดเจนในความสัมพันธ์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จะไม่มีการแอบซ่อนคุณไว้ในเงามืดอีกต่อไป ทุกคนจะต้องรับรู้เรื่องของเขาและคุณ หกดาบ เขาจะพาคุณค่อยๆก้าวผ่านปัญหา ค่อยๆก้าวผ่านความเจ็บปวด บาดแผลในใจที่เขาเคยสร้างไว้กับคุณ เขาจะค่อยๆมาทำให้มันเลือนหายไป เขารู้ดีนะคะว่ามันไม่มีทางหายไปสนิท แต่เขาจะทำให้แผลเหล่านั้นมันจืดจางลง ทำให้แผลนั้นมันเบาบาง เพื่อที่คุณกับเขาจะได้ก้าวผ่านไปได้ เพราะเขายังอยากพาคุณไปสู่เส้นชัย เส้นชัยที่มีคุณมีเขาและอาจจะมีลูกด้วยกัน เพราะมันยังมีเด็กมีคุณ มีคุณและมีเขาอยู่ เขาอยากให้คุณยอมให้เขาพาคุณข้ามผ่านปัญหา ผ่านบาดแผลที่เขาเคยทำเอาไว้ เขาสัญญาว่าเขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะพายเรือลำนี้ให้ไปสู่อีกฝั่งฝันของคุณกับเขา โดยที่ทิ้งบาดแผลนั้นไว้ในระหว่างทาง เมื่อถึงปลายทาง เมื่อถึงปลายฝั่งอีกทางหนึ่งแล้ว ความเจ็บปวดเสียใจและบาดแผลเหล่านั้นมันจะหายไป จะมีแค่ความรัก มีแค่คุณกับเขาและลูกของคุณ ลูกของเขาในอนาคตเท่านั้น The Hangman ถึงแม้ว่าในวันที่เขาเลิกกับคุณอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่คุณ หรือเขาไปเปิดโอกาสให้คนอื่นที่เข้ามาหาเขาอย่างมากมาย แต่เขาอยากบอกคุณว่าเขาไม่เคย move on จากคุณได้เลย เขาอาจจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์ อาจจะมีคนอื่นในชีวิต อาจจะเคยเปิดตัวเปิดใจให้กับคนอื่น แต่คุณยังอยู่ในความคิดของเขาเสมอ เขายังเป็นเหมือน The Hangman ที่ไม่สามารถไปไหนได้ แล้วคุณก็ยังสิงอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาอยากบอกคุณว่า ถึงเขาจะไปไกลแค่ไหนสุดท้ายเขาไม่เคยเอาความรู้สึกหรือเอาจิตวิญญาณของเขาออกไปจากคุณได้เลย เขายังมีคุณอยู่ในใจและยังไม่เคย move on จากคุณได้เต็มร้อย เด็กถือดาบ คนคนนี้เป็นคนที่ชัดเจนนะคะว่าอายุน้อยกว่าคุณ แล้วในอดีตเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อดึง และเขาจะใช้ความดื้อดึงของเขาที่มีเนี่ยแหละค่ะ ในการทำให้ตัวเขาได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เพราะเขาเป็นคนที่เวลาตั้งใจทำอะไรแล้ว เขาจะไม่ย่อท้อ เขาจะไม่ถอย ต่อให้มันจะหนัก ต่อให้มันจะยาก คนแบบเขาจะทำให้ได้ คนแบบเขาจะฝ่าฟันไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ ซึ่งคุณคือเป้าหมายที่เขาจะต้องไปให้ถึง การได้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ การได้ความรักของคุณกลับคืนมา มันคือเป้าหมายที่เขาอยากฝ่าฟันไปให้ได้ และความดื้อรั้นของเขา เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาเชื่อใจ ทำให้คุณกลับมาไว้ใจเขาและเปิดใจให้เขามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้าเหรียญ เขาอยากกลับมาขอโอกาสจากคุณมากๆนะคะ เด็กคนนี้เดินตามผู้หญิงคนนี้ที่ยังมีความบอบช้ำ เขารู้ดีนะคะว่าบาดแผลที่เขาทำไว้ให้กับคุณมันไม่สามารถเลือนหายได้ง่ายๆ คุณยังเจ็บปวดเสียใจเพราะเขาอยู่ แต่ตัวเขาเองเขาก็ได้เรียนรู้แล้วว่าความเจ็บปวดเสียใจจากเวรกรรมหรือสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณมันเป็นยังไง เพราะถ้าสังเกตดูนะคะ ผู้ชายที่เดินตามตามอยู่คนนี้เขาก็มีบาดแผลมาพอสมควร บาดแผลที่เขาเคยทำกับคุณ และเขาได้รับเวรกรรมเหล่านั้น เขาได้ซาบซึ้งถึงความเจ็บปวดนั้นแล้ว และเขาจะกลับมาตามตื้อตามง้อคุณ กลับมาขอโอกาสจากคุณ และจะกลับมาขอความรักจากคุณ จะทำทุกอย่างจะเดินตามคุณไปทุกทาง จะไม่ปล่อยให้คุณหลุดคลาดสายตาเขาไปอีกต่อไป ถ้าในอดีตเขาไม่เคยชัดเจน ไม่เคยให้สถานะ The High Priestess ที่ขึ้นมาต่อท้ายอยู่ข้างล่างเด็กถือเหรียญ ซึ่งพี่หมอบอกไปแล้วว่าเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนและความมั่นคงกับคุณ ถ้าในอดีตเขาไม่เคยชัดเจน ไม่เคยมั่นคงกับคุณ ในตอนนี้เขาจะทำให้สิ่งที่ค้างคาใจคุณในทุกๆเรื่องกระจ่างชัด เขาจะไม่มีด้านมืดกับคุณอีกแล้ว เขาจะเหลือแต่ด้านสว่าง เขาจะเป็นแต่ความเย็นกายเย็นใจให้กับคุณ อะไรที่มันเคยค้างคาใจคุณ อะไรที่เคยทำให้คุณไม่สบายใจ เขาจะลด เขาจะละ เขาจะเลิก เขาจะไม่ทำ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นอีก และจะทำแต่เรื่องดีๆให้กับคุณ จนคุณไม่มีข้อสงสัยในตัวเขา ไม่ว่าจะต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ก็ตาม เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับคืนไป ในเวอร์ชั่นที่คุณไม่สงสัยเขา ในเวอร์ชั่นที่คุณรักและไว้ใจเขาเหมือนเดิม หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคงระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาหวังในใจมากที่สุดในตอนนี้ คือการกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาขอโอกาส กลับมาให้ความชัดเจนกับตัวคุณอีกครั้ง เพราะเขารักคุณ เขาอยากได้คุณในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังรอเขาอยู่ คุณก็สามารถให้โอกาสเขาได้นะคะ ถ้าคุณยังอยากไปต่อกับเขา เพราะเขาคนนี้ในวันที่กลับมาหาคุณ เขาได้รับเวรกรรมแล้ว ได้เจอกับสิ่งร้ายๆในชีวิตแล้ว เขารู้แล้วว่าการกระทำของเขาในอดีต มันสร้างบาดแผลและความเจ็บปวดให้คุณแค่ไหน เพราะเขาได้ชดใช้สิ่งเหล่านั้นไปหมดแล้ว บางคนอาจจะเจอปัญหาทางด้านสุขภาพร่างกาย บางคนอาจจะเจอปัญหาทางด้านจิตใจ แต่เขาคนนี้รู้แล้วว่าปัญหาเหล่านั้นมันค่อนข้างหนักและเขาจะไม่ทำมันอีก เขาคนนี้จะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วในวันที่กลับมาหาคุณ แต่ถ้าสำหรับใครบางคนที่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณมันหนักมากเกินไป คุณขอสมน้ำหน้าเขา คุณขอยิ้มและยินดีกับความทุกข์ทรมานของเขา แต่ไม่ยอมให้เขากลับมาในชีวิต คุณก็สามารถทำได้นะคะ เพราะความเจ็บปวดที่แต่ละคนได้รับมันไม่เท่ากัน ดังนั้นนี่เป็นแค่ไกด์ไลน์ เป็นแค่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้เท่านั้นเอง บทสรุปสุดท้ายคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ คุณสามารถกำหนดได้ ระยะเวลาเร็วที่สุดที่เขาจะติดต่อคุณมา คือภายในหนึ่งเดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ หรือในเดือนตุลาคมมีโอกาสที่เขาคนนี้จะติดต่อคุณมานะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม คนที่เกิดวันที่ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า คนที่เกิดวันที่ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่หมอรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ